เราก็จะดื่มธัญพืชนี้ไปเลยนะคะทุกคนเช้านี้นะ เราจะ ดื่มก่อนออกกำลังกายนะคะวันนี้ แล้วก็มีนี่ด้วยนะทุกคน Haferflocken ข้าวโอ๊ตแบบ ละเอียดนิดนึงนะคะแบบหั่นเล็กนะ นี่ก็จะมีประโยชน์มากนะคะ ประมาณ3ช้อนค่ะทุกคนโอเค อันนี้จะ ดีมากเลยค่ะ ในการลดน้ำหนักนะคะ เรารู้สึกว่าออกกำลังกายแล้วแบบแรงไม่ถึงนะ เราก็เลยต้อง โอเคทานก่อนออกกำลังกายดีกว่า เราลองทำ IF มาแล้วรู้สึกว่า ตอนออกกำลังกายเนี่ยเราไม่มีแรงนะทุกคนคือแรงไม่พอ มันเหนื่อยง่ายอย่างเงี้ยค่ะ <coughs> เดี๋ยวต้อง นี่ค่ะทุกคน โอเค ต้องทานอะไรรองท้อง วันนี้เราจะทำอาหาร นี่จ้ะทุกคน อุ้ยไข่เปลือกบางมากเลยช่วงนี้ ไข่เปลือกบางมากเลย จะแตกในถ้วย นี่นะคะเราจะทำ ไข่แล้วก็ Hafer นี่ข้าวโอ๊ตแบบละเอียดนี่นะคะทุกคน ใส่ผงมาซาล่าลงไปนะ นี่จ้ะรวมสมุนไพร นิดนึง นี่จ้ะ อบเชยเนี่ยดีมากนะทุกคนเวลา ทานไข่นะ กล้วยจ้ะใส่ลงไปจ้ะ ถ้ามีกล้วยหอมก็ใช้กล้วยหอมนะคะอันนี้เรามีกล้วยน้ำว้าต้มเนาะเราใส่ไปเลยค่ะ ทุกคนเรามีข้าวโพดนะเราใส่ลงไปด้วยค่ะทุกคน ข้าวโพด2ชิ้นโอเค โอเคทุกคน คนน้ำมันมะกอก กระทะเริ่มร้อนแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋าโอเค ตอนนี้หอมมากค่ะทุกคน กลิ่นหอมๆเลยนะจ๊ะ ชิ้นนี้ โอ้น่ากินมาก โอเคทุกคนไปใส่จานกันเลยจ้าเรียบ ร้อยแล้วจ้าทุกคน โอเคค่ะ อันนี้เราก็จะทานก่อนออกกำลังกายนะคะ ส่วนจานนี้เราก็จะมาทาน หลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้วค่ะทุกคน ต้องใช้เวลาทานนิดหนึ่งโอเคจ้าทุกคน อาหารของเราวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า อาหารเช้าของเรานะคะ โอเค ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย